ที่บริเวณท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมาร นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยกรมการเมืองทั้งสี่ คือเวียงวังคลังและนา ได้ร่วมอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชา พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์ จากวัดไตรภูมิ แห่องค์พระล่องไปตามแม่น้ำป่าสัก ไปยังท่าวัดโบสถ์ชนะมาร เพื่อประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยปีนี้จังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดจัดงานเพื่อรักษาแก่นแท้ของประเพณีเท่านั้น งดการจัดกิจกรรมที่รวมตัวกันเป็นจำนวนมาก เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยพิธีเริ่มจากนายกฤษคงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้อัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชาขึ้นประดิษฐานบนเรือจากวัดไตรภูมิมายังแม่น้ำป่าสัก และแห่องค์พระพุทธมหาธรรมราชาล่องไปตามสายน้ำถึงท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารเพื่อประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำที่ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนาน และเชื่อกันว่าเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อันจะนำความสุขความสงบร่มเย็นมาสู่เมือง ส่งผลให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล พืชผลการเกษตรอุดมสมบูรณ์ และทำให้ชาวเพชรบูรณ์มีความเจริญรุ่งเรือง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยกรมการเมืองทั้งสี่ คือเวียงวังคลังและนา ได้ร่วมกันอุ้มพระดำน้ำจำนวนหกครั้ง ครั้งแรกและครั้งที่สอง ทำพิธีอุ้มในทิศใต้ ครั้งที่สามและครั้งที่สี่ ทำพิธีอุ้มในทิศเหนือ ครั้งที่ห้า ทำพิธีอุ้มทางทิศใต้ และครั้งที่หก ทำพิธีอุ้มทางทิศเหนือ ซึ่งภายหลังจากเสร็จพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และผู้ร่วมประกอบพิธี ได้แจกจ่ายเครื่องบวงสรวง กายศาสตร์ ข้าวต้มลูกโยน กล้วย ที่ผ่านพิธีอันเป็นมงคล ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาร่วมพิธี นำกลับไปรับประทาน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง
นะครับเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์มหา